นี้แล้วแบบนี้วันที่จะถึงนี้ของแตงโมอย่างเงี้ย
ค่ะ
พี่แอนนาจะกลับมาไหม
พี่แอนนากลับมาไม่ทันเพราะว่าตอนแรกมีการจองตั๋วไปแล้วแต่ book ตั๋วปุ๊บเนี่ยก็เหมือนแบบว่าตั๋วเต็มคือไม่สามารถแบบว่ามา book แล้ว book ไปประมาณ2รอบก็ยังมาก็ยังมาไม่ได้ก็เลยบอกแกก็เลยตัดสินใจก็เลยบอกว่า งั้นกลับไปเป็นสิ้นเดือนดีกว่าเดี๋ยวแกค่อยไปทำบุญทางโบสถ์อ๋อขอโทษค่ะทำบุญทางโบสถ์ที่แกที่อยู่ต่างประเทศแทนค่ะ
อันนี้พุดเดิ้ลยืนยันได้ไหมว่าการที่ว่าพี่แอนนาไม่ได้มาร่วมงานแตงโมเนี่ยคือไม่ได้หนีเพื่อที่จะไปตั้งหลักในเรื่องของคดีความที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่
อ๋อไม่ได้หนีแน่นอนค่ะเพราะว่าพี่แอนนาจริงๆแล้วว่าตั้งใจที่จะมางานพี่แตงโมอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยคือประเด็นคือมันติดขัดเรื่องที่ว่าแกจองตั๋วคือมันต้องจองล่วงหน้าก่อนแล้วแก book ไปวันนั้นอ่ะมันไม่ได้พอแกจองสองรอบปุ๊บมันไม่ได้ปุ๊บแกก็เลยโอเคตัดสินใจก็เลยไม่ไปแล้วก็เขาก็ยังฝากให้พุดเดิ้ลเนี่ยเอาพาน้องแมวคือน้องแบมบี้อ๋อแต่แบมบี้อาจจะไม่ได้ไปเพราะว่าแบมบี้ท้องแล้วก็ใกล้จะคลอดประมาณอาทิตย์หน้าแล้วก็มีน้องบัวมีปูเตอร์แล้วก็มีบ๊อบที่อาจจะไปร่วมงานศพของเป็นงานเผาของคุณแตงโมนะคะ
เพราะว่าหลายคนก็มองว่าถ้าไม่มาวันที่ 24 เนี้ยยิ่งจะเป็นที่จับตามองผิดปกติไป
มันจะกลายเป็นที่จับตาหนักกว่าเดิมเลยนะ
มันก็อาจจะจับตามองอยู่แล้วเพราะว่าคือแอนนาก็เป็นคนสนิทของเป็นเพื่อนสนิทแตงโมเอาพูดง่ายๆเลยคือถ้าเขาไม่มาทุกคนก็ต้องถามว่าทำไมแอนนาไม่มาแต่ว่าคือมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆที่แอนนาไม่มาไม่ได้คือมันเป็นการจองตั๋วที่มันคลาดเคลื่อนเพราะแก มีแผนที่ไปเที่ยวอเมริกาใช่ไหมคะลาสเวกัสปุ๊บแกก็ย้ายเมืองไปแล้วการกลับเนี่ยคือมันจองตั๋วแล้วมัน book ยากมากขึ้นตอนนี้ค่ะใช่คือ
ก็คือยืนยันว่ายังไงวันที่ 24นี้พี่แอนนาไม่ได้มาร่วมงานแน่นอน
ใช่ ยังยืนยัน ใช่ค่ะไม่ได้มาร่วมงานค่ะ
เรื่องแตงโมทุกคนมองว่าพี่แอนนาเนี่ยเหมือนตอนหลังเนี่ยไม่ค่อยตามแล้วและยิ่งบวกกับพี่แอนนาไปต่างประเทศแล้วเดี๋ยวงานแตงโมไม่ได้มาเนี่ยมันจะยิ่งเข้าใจผิดกันไปใหญ่
อ๋ออันเนี้ยก็เราก็โดนโจมตีมาค่อนข้างมากเพราะว่าเอ้ยทำไมแบบเงียบไปทำไมตอนแรกออกตัวแรงมากเลยทำไมรู้สึกเงียบไปคือเราอ่ะยังมีการทำกระบวนการในการทำต่างๆอยู่แต่เราไม่ได้แค่มาโพสต์เป่าประกาศว่าแบบอุ้ยเราทำตอนนี้อยู่นะเราก็กลัวเราบอกตามตรงว่าเราก็ค่อนข้างกลัวมากเราค่อนข้างกลัวตรงนี้เราก็ทำกันเงียบๆเรามีการคุยกันพี่โมพี่ฮิปโปแอนนาพุดเดิ้ลอย่างเงี้ยเรามีการประชุมทีมกันว่าแบบเราจะทำไงต่อไปเราจะตามเรื่องไงต่อไปเรามีการคุยกันกับในไลน์กลุ่มค่ะ